สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินนะครับเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet เนาะอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมทั้งหมด สาม รายการรวมเป็นเงิน สองร้อย บาทนะครับได้รับเข้ามาช่วงบ่ายนี้เลยนะครับผม สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับอันนี้คือยอดเงินที่ได้รับเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับใครสนใจในการเล่นเกมทำรายได้เข้า Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับจากการดาวน์โหลดแอปเล่นเกมได้รับเงินเข้า Wallet ด้วยนั่นเองนะครับที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย บาทเนาะสามรายการนะครับการดาวน์โหลดแอปนะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store ไม่เสียเงินในค่าดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ไม่มีการเสียเงินในการสมัครนะครับสมัครฟรีใช้งานฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครที่อยากมีรายได้เข้า Truemoney Wallet ก็ดูได้ในคลิปนี้เลยก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store นะครับจากนั้นเนี่ยดูในคลิปด้านขวามือนะครับจะมีทั้งรูปแอปนะครับแล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของการเชิญเพื่อนเนาะก็สามารถค้นหาตามชื่อได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้า Wallet นะครับก็ทำจากแอปนี้เลยนะครับที่ถอนมาล่าสุดจำนวน สองร้อย บาทนะครับผมถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะใครสนใจก็ดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นกันได้นะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับและก็ในส่วนของวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะสามารถกดเข้าไปดูได้ตั้งแต่เริ่มคลิปเลยนะครับเป็นวิธีการสมัครการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นและก็ในส่วนของวิธีการสมัครนะจะมีในส่วนของการถอนเงินไว้ให้ด้วยนะเราสามารถเข้าไปดูวิธีการถอนเพิ่มเติมได้เลยนะครับว่าเวลาเราจะทำการถอนเงินเนี่ยเราจะต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้างดูในคลิปที่สองได้เลยด้านล่างคลิปนะครับต่อมานะครับเรามาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินครั้งล่าสุดกันก่อนโดยการกดมาที่กระเป๋าสตางค์นะครับเมนูที่สามเมนูที่สี่ด้านล่างเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราดูที่ด้านบนนะครับตรงยอดเงินของเราจะมีสามเหลี่ยมอยู่กดเข้าไปเลยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับที่เราถอนไปครั้งล่าสุดนะครับการถอนเนี่ยก็ให้เราดูตรงนี้ได้นะเป็นยอดล่าสุดที่ถอนไปนะครับจำนวนยอดล่าสุดเนี่ยมันจะมีวันที่นะครับเป็นวันที่แล้วก็เวลาในการถอนให้ดูนะครับผมก็ได้ทำการถอนในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่งนะครับสองพันยี่สิบห้า นะสามรายการเลยสำหรับเวลาที่ผมใช้ในการถอนเนี่ยอยู่ที่ สิบสองนาฬิกานะครับสิบสี่นาทีนะสองรายการแล้วก็เป็น สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับอันนี้คือหนึ่งวันเนี่ยมันจะถอนได้แค่สามครั้งนะครั้งละกี่บาทก็ได้นะครับแต่ว่าถอนได้แค่สามครั้งผมถอนไปหนึ่งร้อยแล้วก็ ห้าสิบสอง รายการนะครับการจ่ายเงินเนี่ยก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับแล้ววิธีการถอนล่ะนะครับถอนอย่างไรอ่ะกดให้ดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันกดมาที่ห้าสิบบาทนะครับกดถอนเงินสดจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับใส่ในส่วนของชื่อ Truemoney Wallet ของเราเนาะชื่อจริงนามสกุลจริงเป็นภาษาไทยได้แล้วก็ใส่ในส่วนของอีเมลนะครับเอ้ยใส่ในส่วนของเบอร์ Truemoney Wallet เนาะไม่ต้องใส่อีเมลนะครับแค่นั้นเลยนะครับดูตามคลิปด้านล่างได้นะอันนี้มันถึงขีดจำกัดผมแล้วผมเลยไม่สามารถถอนได้เนาะวิธีการทำเงินจากแอปนี้ทำอย่างไรก็เรามากดที่เมนูที่หนึ่งด้านล่างซ้ายมือการทำรายได้ของแอปนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเก็บคะแนนสะสมตรงนี้นะครับการเก็บคะแนนนะครับมันก็จะขึ้นเป็นเงินบาทให้เราดูเลยว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับแล้วก็จะมีการถอนเงินตรงนี้การเช็คอินนะครับแล้วก็สามารถเก็บคะแนนเพิ่มเติมได้ในส่วนของช่องทางการทำในส่วนของคะแนนเหรียญทองเนาะก็จะอยู่ที่หน้านี้ทั้งหมดเลยวิธีการทำนะครับก็กดเข้าไปที่ตัวภารกิจหรือว่าตัวงานที่เราจะทำนะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นให้ครบตามเวลาส่วนของรางวัลที่มันขึ้นเนี่ยเราไม่ต้องยอมรับนะเพราะว่ามันไม่ให้เราจริงๆหรอกนะครับเราเล่นเพื่อที่จะรับคะแนนเหรียญทองก็พอนะเล่นให้ครบเวลา ห้า วินาทีนะครับแล้วเราก็ปิดไปนะนะครับเล่นให้แค่นี้พอนะครับเรากดย้อนกลับเลยนะครับมันก็จะมีแท็บตรงนี้บอกนะถ้าเราได้รับคะแนนแล้วเนี่ยมันก็จะเต็มหลอดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญทองนะแล้วก็ภารกิจอื่นๆนะครับเราก็ทำได้เลยสำหรับตัวภารกิจเนี่ยก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับก็คือให้เราดูนะครับในส่วนของตัวภารกิจก่อนนะครับว่าภารกิจเนี่ยเขาให้เราทำอะไรอย่างเช่น เอ็กซ์ เอ็ม นะครับแอปตัวนี้นะครับก็เขียนไว้บอกว่าลงทะเบียนบัญชีรับ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยสิบ คะแนนเหรียญทองนะครับขั้นตอนทั้งหมดนะครับหนึ่งคือการติดตั้งนะครับได้รับหนึ่งร้อยสิบคะแนนสองคือการลงทะเบียนบัญชีนะครับรับ ห้าหมื่น เหรียญทองเนาะทำขั้นตอนก่อนหน้านี้ให้สำเร็จนะครับหรือว่าเสร็จสิ้นเนี่ยจากนั้นเนี่ยกลับไปที่ยังหน้าปัจจุบันและคลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อดำเนินการข้อเสนอต่อไปนะครับการลงทะเบียนต้องการยืนยันตัวตนที่อยู่และการยืนยันใบหน้านะอันนี้เราจะต้องทำการสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนให้ผ่านถึงจะได้รับคะแนนเนาะแล้วก็คำแนะนำในการทำภารกิจใช้งานเนี่ยด้านล่างนะครับมันเขียนบอกว่าเฉพาะผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นนะครับห้ามใช้ วี พี เอ็น ก็คือคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ลงในเครื่องเลยแม้แต่ครั้งเดียวและก็ไม่เคยเปิดการใช้งานในส่วนของ วี พี เอ็น นั่นเองนะครับข้อที่สองผู้โฆษณามักจะแจ้งเตือนคุณภายในสามสิบนาทีเมื่อทำการแจ้งเตือนสำเร็จนะครับข้อเสนอนั้นจะเสร็จสมบูรณ์โดยอัตโนมัติและจะมีการกรอกอาการออกของรางวัลเนาะอันนี้เราจะต้องลองทำดูนะครับสำหรับสายลงทะเบียนนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะครับในการลงทะเบียนรับคะแนนเนาะก็อันนี้เนี่ยจะมีการเติมเงินเสร็จแล้วนะครับจำนวนเงินเติมไม่มีขีดจำกัดนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะลงทะเบียนไม่พอนะครับจะต้องเติมเงินด้วยอันนี้ห้ามเลยนะครับห้ามทำนะเพราะว่ายอดเงินเนี่ยเราจะเติมไปเพื่ออะไรนะครับทั้งๆที่เราหาเงินฟรีเนาะก็ไม่แนะนำและกันในการเติมเงินเข้าไปนะทดลองเล่นแอปนะครับเป็นเวลาสามวันเนาะจะได้รับคะแนนอยู่ที่ เจ็ด พันเก้าร้อย นะครับขั้นตอนทั้งหมดนะครับหนึ่งคือการติดตั้งแอปทดลองเล่นเกมในวันแรกวันที่สองแล้วก็วันที่สามนะครับก็ให้เราเล่นตามระยะเวลานะครับผมต่อไปนะครับรายละเอียดในการเข้าร่วมชุมชนนะครับหนึ่งเลยนะครับเราจะต้องมีแอป Telegram นะครับ Telegram เนาะแล้วก็เข้าร่วมนะครับแค่นั้นเลยนะต่อไปก็เป็นการลงทะเบียนในส่วนของ WhatsApp นะน่าจะเป็น WhatsApp นะครับสัญลักษณ์นี้นะครับก็ติดตั้งแล้วก็ลงทะเบียนนะครับรับคะแนนไป สองพันเจ็ดสิบ ก็พยายามดูแอปที่เราสามารถทำได้แล้วกันเนาะเพราะว่าบางแอปเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ทำไม่ผ่านซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แนะนำให้เราทำทั้งหมดเลยนะครับที่เราทำได้นะถ้ามันทำผ่านแล้วเนี่ยมันก็จะถอนเงินได้ตามที่เขากำหนดไว้นะครับซึ่งผมก็ทำผ่านนะครับทำจนผ่านนั่นแหละนะครับทำหาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะผ่านเนาะต่อมานะครับงานของฉันนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานที่เราเข้าไปทำแต่ว่ามันยังทำไม่เสร็จมันก็จะขึ้นตรงหน้านี้เลยเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของรางวัลรางวัลเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมซึ่งทุกคนก็สามารถทำได้นะสำหรับเพื่อนแต่ละคนที่คุณแนะนำไปเนี่ยคุณสามารถรับได้ ห้าพัน เหรียญทองต่อหนึ่งคนแล้วก็ยังได้รับเปอร์เซ็นต์จากการแนะนำเพื่อนอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือรายได้ของเพื่อนนะครับทำได้หนึ่งร้อยคะแนนเขาก็จะแบ่งให้เราอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็กดแนะนำตอนนี้ได้เลยจากนั้นเนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับที่เป็นลิงก์เชิญของเราเนาะแล้วก็สามารถคัดลอกแล้วก็เอาไปโพสต์เอาไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับแล้วก็จะมีรหัสโค้ดแล้วก็ใช้ในการแนะนำต่อได้กิจกรรมประจำวันนะครับก็ทำได้เลยเป็นภารกิจหนึ่ง สอง สามนะครับสามข้อเนาะแล้วก็กระเป๋าเงินนะครับก็จะเป็นการถอนเงินนั่นเองส่วนของฉันนะครับก็จะมีในส่วนของการผูกโค้ดเชิญนะครับอันนี้เราจะผูกหรือว่าไม่ผูกโค้ดเชิญก็ได้นะก็คือการใส่รหัสโค้ดของเพื่อนนั่นแหละมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะสำหรับแอปนี้เนี่ยก็ยังทำเงินฟรีได้ปกติเหมือนเดิมเลยใครที่สนใจในการทำรายได้จากแอปนี้เนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ